เด็กๆผู้หญิงเวลาที่เขาอยู่บ้านถ้าปิดเทอมอย่างนี้เราจะเห็นว่าเขาจะอยู่ที่หน้าเครื่องมือสื่อสารค่ะ เราไปโทษเขาไม่ได้หรอกนะคะ แต่เวลาที่เข้ามาเป็นพุทธสาวิกาน้อยๆในโครงการบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินเราจะใช้ศิลปะทุกแขนงเลยค่ะที่จะทำให้เขามีกายเคลื่อนไหวแต่ใจตั้งมั่น กายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานเป็นศิลปะในการพัฒนาชีวิตของสาวน้อยเหล่านี้ จะมีเรื่องราวที่ทำให้เขาได้ลองระลึกดูว่าเขาได้เคยถูกเลี้ยงดูมาและบางครั้งการเลี้ยงดูนั้นก็สร้างเมล็ดพันธุ์บางอย่างลงไปในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความเจ็บปวดหรือเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ถ้าสังคมมาช่วยกันที่จะสร้างสังฆะคือหมู่ของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ทำให้หลานๆของเรามาวิเคราะห์ตัวเองโดยผ่านงานศิลปะให้ได้เขาจะกลายเป็นคนที่เกิดใหม่ และวันนี้จึงเป็นวันที่มีค่าสำหรับชีวิตของเขาค่ะ เกิดใหม่ได้ทุกวันไม่ลดน้ำพรวนดินเมล็ดพันธุ์แห่งความเจ็บปวดในหัวใจ แต่กลับกลายเป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาให้เกิดขึ้นและนี่คือศิลปะชั้นยอดค่ะศิลปะที่ทำให้เรารอดพ้นจากความทุกข์เพราะทุกข์มีไว้ให้เห็นแต่ไม่มีไว้ให้คลุกคลีนะคะมาช่วยกันทำงานศิลปะเหล่านี้เพื่อให้ชีวิตงดงามได้อยู่กับโลกได้อย่างไม่เปื้อนโลกค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน